ครัวดีครัวไทยคู่ครัวโลก วันนี้อยู่กับน้องครัวดีอีกแล้วนะครับผม วันนี้ขอเป็นเมนูจีนสุดพิเศษเลยนะครับผม นั่นก็คือผัดเห็ดหมูสับซอสหอยเป๋าฮื้อ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ หมูสับ เห็ดออรินจิ กระเทียมและแครอท ซอสหอยเป๋าฮื้อตราครัวดี ครัวดีครัวไทยคู่ครัวโลก ซอสหอยเป๋าฮื้อสูตรเข้มข้น ครบรสจบในขวดเดียว ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย หอยเป๋าฮื้อแท้ๆ ผลิตมาจากธรรมชาติ 100% ใส่กระเทียมลงไป นี่ หมูสับหรือไก่สับนะครับผม ใส่ลงไปได้เลยนะครับ นี่ หมูจนสุกแล้วนะครับผมเพื่อนๆ จากนั้นนะครับผมให้ใส่แครอทนะครับผมที่หั่นไว้ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เห็ดออรินจินะครับผมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ หมูสับผัดซอสหอยเป๋าฮื้อของเรานะครับผม หอมกลิ่นซอสหอยเป๋าฮื้อมากๆ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับ โอ้โห อื้อหือ หอมกลิ่นหอยเป๋าฮื้อมากๆ อื้อหือ รสชาติคือกลมกล่อมครบรส ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ที่สนใจซอสหอยเป๋าฮื้อตราครัวดี ครัวดีครัวไทยคู่ครัวโลก สามารถกดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าของเราได้เลยนะครับ